สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกพุดนวลจันทร์สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆโดยริบบิ้น4เส้นนี่นะคะ สวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆกันเลยค่ะนี่นะเดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยจะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะวันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 42 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 12 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้ง4ด้านอีกครั้งกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างแล้วก็พับไปฝั่งด้านขวามือพับกลับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานค่อยๆดึงค่ะ แล้วเราก็จะกดลงไปนิดนึงนะนี่นะคะจะได้แบบนี้นี่นะต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3แล้วก็เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะจับหมุนมานะ นี่นะคะลีก็จะให้สังเกตง่ายๆตัวนี้คือฐานของเส้นที่4นะนับมาเลยค่ะ1 2 3นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะจับเอาริบบิ้นเส้นด้านในออกมาก่อนจับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้ขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่3ที่เรานับมานี่นะนี่นะคะค่อยๆดึงค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกนิดนึง นี่นะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นด้านยาวฝั่งด้านขวามือจับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้เส้นของเขาเองเลยนะคะให้ริบบิ้นเข้ามาด้านในนะนี่นะคะ อาจจะติดตรงนี้นิดนึงนะเราสามารถเปิดกลีบริบบิ้นดูได้นะคะ นี่นะเพื่อดึงเอาริบบิ้นขึ้นมานะคะ เราก็จะให้ริบบิ้นฝั่งนี้เสมอตรงฐานนะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานหลังเส้นของเขาเองนะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ดูกลีบด้วยนะ นี่นะคะ
เราจะให้กลีบมีช่องแบบนี้นะ
ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เร็วไปไหมคะ ถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวกลีบดอกนี่เลยนะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วขยับมาตรงปลาย แล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามกันอีกนิดนึง นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะว่าจะตัดแบบไหน นี่นะคะ ของลีจะตัดแบบนี้นะ ให้เสมอตรงฐานนะคะ นี่นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกพุดนวลจันทร์สวยๆ น่ารักน่ารักแบบไม่ง่าย เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ